สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูตูนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูตูนก็จะมีการบ้านวิชาภาษาไทยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ แต่เอ๊ะอย่าลืมนะ สิ่งที่ต้องเตรียมมาเวลาทำการบ้านก็คือ ดินสอด้วยนะคะ เอามาวางไว้ใกล้ๆตัวเลยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมาพร้อมกับคุณครูตูนแบบนี้เลยค่ะ พร้อมหรือยัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ งานของเราก็คือโยงเส้นจับรูปภาพกับตัวพยัญชนะให้ถูกต้อง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ รูปแรกของเราเนี่ย รูปอะไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะ รูปขวด ตัวต่อไป ข้อต่อไปรูปอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ รูปคนใช่ไหมคะ ข้อต่อไปนะคะ รูปอะไรคะเด็กๆ รูปไก่ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อต่อไปค่ะ รูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ รูปไข่ค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะเด็กๆ รูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ รูปควาย แล้วเด็กๆสังเกตด้านนี้ไหมคะ พยัญชนะทางด้านนี้ เด็กๆดูซิเราจะมาเริ่มข้อแรกพร้อมกันนะคะ แล้วโยงไปพร้อมกับคุณครูตูนนะลูก รูปแรกรูปอะไรนะ รูปขวดใช่ไหมคะ เอ๊ะขอขวดอยู่ตรงไหนคะ ติ๊กตักติ๊กตัก ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าใช่แล้วให้เด็กๆใช้ดินสอโยงเส้นเลยค่ะ มาหาขอไข่แบบนี้ ขอขวดแบบนี้ ต่อไป รูปอะไรคะเด็กๆ รูปคนใช่ไหมคะ เอ๊ะรูปคน คอคนอยู่ไหนนะคอคนอยู่ไหนนะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราเจอนะ ให้เรา ลากเส้นมาเลยค่ะ มาหาคอคน ลากมาเลย ต่อไปนะคะ รูปอะไรคะเด็กๆ รูปไก่ใช่ไหมคะเราก็จะโยงกอไก่อยู่ไหนนะคุณตูนเจอแล้วเด็กๆเจอหรือยัง โยงไปหากอไก่แบบนี้เลยค่ะ ตัวต่อไป รูปอะไรคะ รูปไข่ใช่ไหมคะ เอ๊ะขอไข่อยู่ไหนนะ ตรงนี้ใช่ไหมเอ่ยถ้าใช่นะคะให้เราโยงเส้นไปหาขอไข่กันเลยค่ะ เอข้อสุดท้ายแล้ว เด็กๆเห็นเป็นรูปอะไรคะ อ๋อ เป็นรูปควายนะคะ ให้เราโยงเส้นไปหาคอควาย แบบนี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวครูตูนจะให้เวลาเด็กๆ ไประบายสีให้สวยงามนะคะ ตาเดเสร็จแล้วค่ะ คุณครูตูนระบายสีเสร็จแล้ว เด็กๆระบายสีหรือยังคะ อย่าลืมไประบายสีให้สวยงามเหมือนคุณครูตูนด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมถ่ายรูปคู่ใบงาน มาให้คุณครูตูนดูด้วยนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูตูนขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ